ปลาสาเจ้าของครับเดี๋ยวก่อนอื่นเขาต้องดึงไม้ไผ่ออกก่อนครับนี่กับทีมงานครับนี่
ครับผม ครับผมผมจะมาเอาหลอดหากินมาครับ โอ้ฝาตัวเฮ้ยแต่ตัวใหญ่บุกเอฟเลยวะ
เบิ้งแม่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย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 
ดินอยู่เว้ยดินอยู่เว้ย
บ้าหลอด เว้ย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 เบิ้งแม่เบิ้งแม่
สองจะฝาไป
สวิงครับสวิงสวิง
อยู่วะอยู่วะอยู่วะ
อยู่บ่อยู่บ่บ้าหลอดอยู่บ่นี่ บ้าหนานี่ไปใช้นี่ สวิงสวิงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
อุ้ยหลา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 ยพี่น้องหลายหลาย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เออ
จับจับจับให้ได้สักตัวตีมาโซ่พี่น้องเขา
รอรอจับจับจับ
โอ้ยจับอะไร
นี่
เอาแม่เอาแม่
โอ้ เก่งเด้อ
โมเมนโมเมน
เจ๊เจ๊เอฟ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มันหยุ่นไปทางไหนเฮ้ยพี่พี่พี่ปลาเข็ง
ใส่ใส่ใส่
ผู้เข่าข้างในแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องหื้อไม้ไผ่อีกก่อน
ไม่ไปบ้านพี่น้อง
เฮ้ยไม่ไพ่ก่อนเด้อพี่น้อง
ไม่ให้ได้กินอยู่แล้วมือนี่ เดี๋ยวไม่ไผ่ก่อนเดี๋ยวไม่ไผ่ออกก่อน
เอาละครับอืมเริ่มเริ่ม จับปลาแล้วจับปลาแล้วพี่น้อง จับปลาแล้ว
เอาวะแม่งได้ปลาเข่งว่ะหลายอยู่เด้
ปลาเข็งไหลปะ จับปลาเออ จับปลาเมื่อนี่
ว้า
เฮ้ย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 เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวเลยวะ
เออเออ ยุน สิดขึ้น
พอพอนี่นะ เอฟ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 
นี่ล่ะพิธีเอ้ยปลาคอปลาดุกมัน
เรียบยืนถ่ายดิยืน นี่คุยว่าจะฟังหลงกันเฮ้ยก่อนที่จะคน
เออ
ปลาแบบไร
เอาสวิงก็เบิ่งกันนะกูอยากกันนี่เว้ย ย่านปลาดุก
ลูกกูไหน
ปลานี่หูนี่แบบไร
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยเอาทีนี้ออกก่อนเลย
โอ้เสือก
หมุนบัด
ง่อย
โอ้ยเก็บเก็บเก็บ
เชียร์กิ้งยังก่อนนี่คือ
ยี่ห้างเหยียบ
ปลา อุ้ย <laughs> ยุนติดหัวตะพู
เก็บ
ปลาเข่งลายแฮง
เฮ้ยปลาดุกหลอยตีนนะ
มันเข้าเลย
เอ้ย เห็นบอลนี้นะ
ก็รอดจับไปเข็มตัวเลยนะ
เออ
อู้ยปลาดุก
บัว
<laughs> นี่อยู่ดิดิ กูเด่นแน่ อ้ายบุกหลาดโอ้ย นี่ครับตัวบักเอฟเลย
อู้เก็บเลยว่ะ แปลงเลย เก็บเก็บทุกตัว
ปลาคอคอนปลาคอนไหมเบ้าผิด
เดี๋ยวที่ใส่แสบที่เขาเนี่ย แม่ง ขวาหายว่ะ
ได้ไล่ครับได้ไล่มือนี่โอ้ย ปิดปิด ตะพูมา พวกพวกมาประดกนี่นี่เอ้ย
เบรกมันหน่อยไง
เติร์ด
โอ้ยใส่ใส่บิ๊กบึ้มนะพี่น้องแบบนี้
เตยเตยขึ้นไปไทยอย่างงี้วะ โอ้
นี่ครับบาวหลอดบาวหลอดจับเนี่ยนี่
เบรกมันเบรกมัน
นี่
นิกบุไรแหง
นี่ หากินมันเป็นไง
หวังปลาดุกแล้วกูเห็นอยู่ดิ
อืมปลาดุกเด้อ มุ่นกี่ตุ่มนี่เนาะ
นี่ดูเท่เลย โอ้โหสวิงใช่ไหม
นี่นี่
อืม
ก็เก่งอย่างย่านไปเก่งอย่างนี้
เงียนอยู่ ไม่เก็บ
ปลาปลาเข่งแบบไร
เองเลย
นี่อย่าง
อย่าลงให้ตีน
ป้ามุ่นกี่ตุ่ม เฮ้ยเห็นแต่หลังเฮ้ยสองตัวตลอด ถอดเกือบกัน นี่โอ้ยเบิ่งเนี่ย เย็ดเข้เข่ง
บอกหนูพี่เติร์ดบอก
ปลาเข็งครับปลาเข็งแบบไร เห็นแต่ตูเห็นแต่หาง กูว่าเหนือได้ว่าเห็นแต่ตูเห็นแต่หาง
โอ้ยเฮ้ยเอาสวิงมานี่มันก็ได้
ปลาเข็งแบบลาย เป็นไงครับ มาหากินมือนี่หมานอยู่บ่
ไม่ได้กิน
หมานบ่
เอาไปเที่ยว
ไปเตือนผู้น่าจับบ่เนาะ
เฮ้ย
นี่นี่
อ้ว อ้ว
ไปละ
เอาไม่เที่ยว นี่ปลาดุก
โอ้ย
ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
ปิ้ง
ป่าเดี๋ยวกูเห็นบ่
ปิ้งปลาเข่งเนาะโอ้ยใส่เหนือตลอดเนาะ
เฮ้ย เลือกได้เลย
พัน
แล้วกูจะไปปล่อยสากู
สามหมื่นที่ตัวเองซื้อของแพงแบบ
เออ บอก
เอาตัวตัวน้อยๆหน่อยไป
ใส่เบ็ดสีพวกหลอดจังเลย
ต่อได้สิคะ เลือกซื้อสินค้าจากร้านคุณพาเมล่าในแอป Shopee
กูลงเบิดเป็น
เห็น
ได้
จัง
เพียงคลิกปุ่มยื่นข้อเสนอก็ต่อ
เขาจังไปล้างเอาเนาะ
เว้ยเว้ยเว้ยโอ้ย
รองราคาที่ถูกใจกับ
มันจะ
เออ
พนักงานขายได้
เต็มดี
บ่เต็มดอก
สินค้าประกันศูนย์แพ็ครีวิวส่งไวออก
หัวมึงวางเก็บเดี๋ยวพวกเครื่องนู่นบ่ดิ
ราคาส่งได้ หาของชิ้นไหนไม่ได้ มาหา
เงียบไงมีบอกว่าหลอด
ยังบ่ทันบ่เครื่องอยู่
นี่มีนะ
โอ้ยบ่อยู่อ่ะ
อู้
กอดกันนะกู
เฮ้ยคุณผู้